สวัสดีครับท่านที่รักทั้งหลาย วันนี้ผมขอนำเรื่องราวของรัตนสูตรมาแสดง เพื่อเป็นธรรมาภรณ์ประดับจิต เพิ่มพูนศรัทธาประสาทะ และความหนักแน่นในหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นทิฏฐานุคติสืบไป รัตนสูตรนี้เป็นสูตรที่สองใน7ตำนาน ที่เรียกว่ารัตนสูตรก็เพราะว่า พระสูตรนี้เป็นพระบาลีที่ประกาศอานุภาพของพระรัตนตรัย อยู่ในประเภทร้อยกอง แบบฉันทลักษณะ คาถาวรรณพฤติล้วน และดูเหมือนจะเป็นแบบตัวอย่างแต่งฉันภาษาไทย แบบนี้ว่ากาบยานีบ้าง ยานีลำนำบ้าง เพราะบาลีพระสูตรนี้ขึ้นต้นบทว่ายานี นับเป็นฉันที่ไพเราะและแต่งง่าย หากแต่บาลีนิยมคลุละหุ ไม่นิยมสัมผัสทั้งคลุละหุ บางแห่งก็ทิ้งคลุละหุเหมือนกัน ดังนั้นจึงไปยุติที่ตรงว่า ถ้าแต่งฉันจึงจะรักษาคลุละหุ ให้เป็นแบบฉัน ถ้าแต่งกาบไม่ต้องรักษาคลุละหุ รักษาแต่สัมผัส ถือเอาความเป็นเกณฑ์เรียกว่ายานี11บ้าง เดิมพระสงฆ์สวดกันหมด จะเป็นในวัดก็ตามในบ้านก็ตาม ใช้เวลาสวดมาก ครั้นมาในสมัยรัชกาลที่4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเห็นว่า ในพระราชพิธีในพระบรมมหาราชวัง ถ้าจะสวดจบทั้งสูตรใช้เวลามาก จึงโปรดให้เลือกสวดแต่บทสำคัญสำคัญเพียง7พระคาถาครึ่ง เลยถือเป็นเนติสืบมาจนบัดนี้ เว้นแต่สวดในวัด พระจึงจะสวดจบทั้งสูตร อีกอย่างหนึ่งพระสูตรนี้นิยมเรียกว่าสูตรน้ำมนต์ก็มี เพราะด้วยเหตุว่าถ้าพระจะทำน้ำมนต์จะข้ามบทนี้ไปเสียไม่ได้ ทั้งมีแบบนิยมให้พระเถระหยดเทียนน้ำมนต์ในพระสูตรนี้ และเมื่อจะดับเทียนน้ำมนต์ก็ให้ดับที่ท้ายพระสูตรนี้ด้วย ดังนั้นพระสูตรนี้จึงเป็นพระสูตรที่ทรงอานุภาพศักดิ์สิทธิ์พระสูตรหนึ่ง ตามที่พระรู้นิยมไว้ พระสูตรนี้มีตำนานเล่าว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จประทับอยู่ณพระเวฬุวันมหาวิหาร พระนครราชคฤห์ พระนครนี้นิยมเรียกว่าเบญจคีรีนคร อีกชื่อหนึ่ง เพราะมีภูเขา5ลูกแวดล้อมเป็นราชสีมามณฑล อยู่ในอาณาจักรมคธรัฐ ครั้งนั้นพระนครไผ่สาลีแห่งแคว้นวัชี เกิดทุพพิกภัยพิบัติ คือฝนแล้งข้าวกล้าในนาตาย เพราะไม่มีน้ำเป็นส่วนมาก ข้าวปลาหายากในชั้นแรก คนยากจน คนเกียจคร้าน ต้องอดอาหารตายเป็นอันมาก เมื่อตายแล้วหาญาติที่จะอนุเคราะห์ศพไม่มี คนที่มีกำลังก็ไม่มีเวลาใส่ใจศพ มัววุ่นแต่งงานของตัว เห็นไปว่าธุระไม่ใช่ ไม่ใส่ใจ ตกลงคนตายที่ไหนศพก็ทิ้งที่นั่น ยิ่งกว่านั้นอหิวาตกโรคก็เข้าคุกคาม เพราะโทษที่ศพปฏิกูลในถนนหนทาง ในแม่น้ำลำคลอง เพราะความสกปรกนานาประการดังกล่าวแล้ว มนุษย์ได้ตายลงเพราะอหิวาตกโรคเป็นอันมาก ครั้นเมื่อภาคพื้นปฏิกูลด้วยซากศพ ปีศาจจำพวกที่กินซากศพเป็นอาหารก็พากันเข้าพระนคร กินซากศพยิ่งกว่านั้น ยังหันเข้าใส่คนที่ป่วยไข้ ชิมรสเนื้อมนุษย์ที่ยังไม่เปื่อยเน่าดูบ้าง และแล้วก็เลยลามไปถึงมนุษย์ที่ไม่ป่วย แต่สกปรกเช่น ตื่นมาไม่ล้างหน้า นอนไม่ล้างเท้า น้ำไม่อาบ กินข้าวแล้วไม่บ้วนปาก ผ้าผ่อนไม่ซัก และบ้านเรือนไม่กวาดไม่ถูเป็นต้น ที่สุดมนุษย์ที่ไม่ป่วยแต่สกปรก ก็เริ่มถูกปีศาจเข้าสิงสู่ดูดโลหิตเป็นอาหาร มนุษย์เริ่มตายลงเพราะปีศาจอีกประการหนึ่ง ชาวเมืองไพศาลีประสบภัยร้ายกาจ3ประการคือ ฝืดเคืองหนึ่ง อหิวาตกโรคหนึ่ง ปีศาจหนึ่ง พากันอพยพไปอยู่ในเมืองอื่นก็ไม่น้อย ครั้งนั้นชาวเมืองพากันโจทย์กล่าว โทษพระราชาที่ประตูพระราชวังว่า พระเจ้าค่ะ ภัยพิบัติ3ประการได้เกิดขึ้นแก่ชาวเมืองแล้ว ซึ่งแต่ก่อนไม่เคยมี พระราชาจะประพฤติผิดพระราชประเพณีอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นแน่ แม้เมื่อพระมหากษัตริย์จะโปรดให้ตั้งกรรมการพิจารณาหาความผิดของพระองค์ ก็ไม่ปรากฏว่า พระมหากษัตริย์ทรงประพฤติบกพร่องแต่ประการใด ในที่สุดก็พากันบนเจ้าบวงสรวงเทพยดาอารักษ์ และวิงวอนครูบาอาจารย์ที่ตนนับถือว่าเป็นผู้วิเศษสุด สุดแต่ใครจะเล็งเห็นใครให้ช่วยปลดเปลื้อง แต่ก็ไม่สามารถจะบรรเทาภัยนั้นได้ ครั้งนั้นอมาตย์ผู้หนึ่ง ได้กราบทูลพระเจ้าลิจฉวีว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์บริสุทธิ์จากสัพพกิเลส มีพระหฤทัยประกอบด้วยพระมหากรุณา เสมอด้วยมหาสมุทร ตรัสรู้สัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จประกาศพระธรรมบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย บัดนี้เสด็จประทับณพระเวฬุวันมหาวิหาร พระนครราชคฤห์ พระเจ้าพิมพิสารมหาราชทรงสักการะบำรุงอยู่ พระองค์ทรงมีอภินิหารบารมีสูงยิ่งนัก ถ้าจะได้กราบทูลอัญเชิญให้เสด็จมายังพระนครแห่งนี้ ข้าพระองค์เชื่อเหลือเกินว่าภัยสามประการนี้จะต้องสงบเพราะอานุภาพของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง ลำดับนั้นพระเจ้าลิจฉวีจึงโปรดให้เจ้าชายมหาลี พร้อมด้วยอมาตย์5 นายเป็นราชทูต เชิญเครื่องราชบรรณาการไปเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารมหาราช ณ กรุงราชคฤห์ กราบทูลขอประทานโอกาสให้พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้เสด็จไปบำบัดภัยพิบัติในพระนครไผ่สาลี โดยเวลาเพียง3 วัน ครั้นคณะราชทูตนั้น ก็เข้าเฝ้าพระเจ้าพิมพิสาร ยังพระนครราชคฤห์ ทูลขอพระราชทานพระกรุณาตามพระราชบัญชาของพระเจ้าลิจฉวี พระเจ้าพิมพิสารทรงรับสั่งว่า ฉันเห็นใจพวกท่าน และยินดีสนับสนุนในเรื่องนี้ ถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงกรุณาเสด็จ ขอให้พวกท่านไปทูลอัญเชิญดูเถิด ความจริงเจ้าชายมหาลี ก็ทรงรู้จักพระองค์ท่านมาก่อน ฉันคิดว่าการเข้าเฝ้าจะไม่ลำบาก หรือหนักใจแต่ประการใด หากพระบรมศาสดาทรงเล็งเห็นประโยชน์ในการเสด็จแล้ว จะทรงพระกรุณาอนุเคราะห์เป็นแน่ การมาของเจ้าชายจะไม่ไร้ผลเลย ครั้นแล้วก็โปรดให้ราชบุรุษนำคณะราชทูตพระนครไผ่สาลีเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ณ พระเวฬุวันมหาวิหาร พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งว่า มหาลีตถาคตรับปฏิญญาของพระเจ้ากรุงราชคฤห์ เพื่ออยู่ในที่นี้เสียแล้ว ถ้าพระเจ้ากรุงราชคฤห์จะทรงพระกรุณาประทานโอกาสเธอ ตถาคตก็จะไป ข้าพระองค์ได้รับพระราชทานโอกาสแล้วพระเจ้าค่ะ เจ้าชายมหาลีกราบทูล แม้เช่นนั้นมหาลีก็ควรจะทูลให้พระองค์ทรงทราบเสียก่อนที่จะออกเดินทาง พระบรมศาสดาทรงรับสั่ง เมื่อพระเจ้าพิมพิสาร พระราชาแห่งมคธรัฐทรงทราบจากเจ้าชายมหาลีว่า พระบรมศาสดาทรงพระกรุณาเสด็จ จึงรีบเสด็จมาเฝ้า ทูลขอให้ยับยั้งสัก3 วัน เพื่อตกแต่งทางเสด็จ ตลอดที่พักแรมตามระยะทางจนถึงแม่น้ำคงคา สุดพระราชอาณาเขต ครั้นได้เวลากำหนดพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์500 รูปก็เสด็จพระนครไผ่สาลี โดยมรคานั้น ด้วยพระเกียรติยศอันสูงส่ง ซึ่งพระเจ้ากรุงราชคฤห์ทูลถวายโดยระยะทาง5 โยชน์ กำหนดวันละ1 โยชน์ทรงประทับแรมตามระยะทางรวม5 วัน ก็ถึงฝั่งแม่น้ำคงคา เสด็จลงเรือพระที่นั่งซึ่งพระเจ้าพิมพิสารจัดถวายงดงามสมพระเกียรติยิ่งนัก และเป็นครั้งแรกที่เสด็จทางน้ำด้วยพระเกียรติยศอันสูงส่งเช่นนี้ พระเจ้าพิมพิสารทรงตามเสด็จพระพุทธดำเนินตลอดเส้นทาง และเสด็จ ลงประคองเรือพระที่นั่งให้เคลื่อนจากท่าแม่น้ำคงคา ทรงตามเรือพระที่นั่งไปในน้ำเพียงพระศอก็ประทับหยุดยืน ทูลว่าหม่อมฉันจะมารับเสด็จพระองค์คราวเสด็จกลับณที่นี้อีก เมื่อเรือพระที่นั่งแล่นไปตามแม่น้ำจนลับทิวไม้แล้วจึงเสด็จกลับพระนคร พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยพระสงฆ์สาวก เสด็จจากชลมารคสิ้นระยะทาง1 โยชน์ ก็ถึงท่าพระราชอาณาเขตพระนครไผ่สาลี จึงเสด็จขึ้นจากเรือรับสักการะปฏิสันถาน ซึ่งเจ้าชายมหาลีหัวหน้าคณะราชทูตกราบทูลให้พระเจ้าลิจฉวีจัดถวายให้โอฬารยิ่งกว่าพระนครราชคฤห์จัด เสด็จตามระยะทาง3 โยชน์สิ้นเวลา3 วัน ก็ถึงชานพระนครไผ่สาลี ขณะที่เสด็จเหยียบภาคพื้นพระนครไผ่สาลีก้าวแรก ก็ประทับยืน จ้องพระเนตรจับท้องฟ้าทรงระลึกถึงพระบารมีที่บำเพ็ญมาแต่ปุเรชาติ ในทันใดนั้นมหาเมฆก็ตั้งขึ้นดังแผ่น ผ้าสีคราม ผืนยาวเหยียด ในด้าน ทิศปัจจิม แล้วเคลื่อนลงมาปกคลุมพระนครไผ่สาลีพร้อมกับส่งเสียงคำรามกระหึ่ม เปรี้ยงเปรี้ยงดังสนั่น ด้วยสายฟ้าแลบแปลบปาบ แล้วหาฝนใหญ่ก็หลั่งลง ดังเทน้ำ เสมือนหนึ่ง ดังจงใจจะล้างพื้นแผ่นดินให้สะอาด ต้อนรับพระบรมศาสดา ความจริงก็ดูสมจริงดังกล่าว ด้วยพอฝนซัด ลงมามากมายเช่นนั้น ไม่ช้าน้ำฝนก็ไหลลงท่อทาน และท่วม ป่าเข้าพระนคร พัดเอาซากศพมนุษย์และสัตว์ซึ่งมี ปฏิกูลบนพื้นแผ่นดินอยู่ ให้ไหลไปสู่ทะเลใหญ่สิ้นเชิง ดังนั้นพอฝนขาดเม็ดแล้ว ภาคพื้นก็สะอาด ความอบอ้าวเร่าร้อนของอากาศก็สงบ บรรเทาโรคได้ถึงครึ่งด้วยพุทธานุภาพ พระบรมศาสดาทรงรับสั่งกับพระอานันทเถระว่าอานันทะ เธอจงเรียนเอารัตนสูตรนี้ไป แล้วจาริกไปในกำแพงเมืองไผ่สาลี เจริญมนต์รัตนสูตรนี้เพื่อความสวัสดีจากภัยอันใหญ่หลวง ของประชาชนเถิด ในราตรีนั้นพระอานันทเถระ เรียนเอารัตนสูตรจากพระบรมศาสดาแล้วก็ประคองบาตร ของพระบรมศาสดา ซึ่งเต็มด้วยน้ำ ตั้งกัลยาณกิจประกอบด้วยเมตตา ระลึกถึงพระพุทธคุณคือพระบารมี10อุปบารมี10และปรมัตถบารมี10ซึ่งทรงบำเพ็ญมา และบารมีในปัจฉิมชาตินี้ จำเดิมแต่เสด็จลงสู่พระครรภ์เป็นต้น จนตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ ประกาศโลกุตตรธรรม9ประการ เป็นที่สุด เจริญพุทธมนต์รัตนสูตรนี้ เที่ยวจาริกไปยังภายในกำแพงเมือง พร้อมด้วยพระเจ้าลิจฉวีทั้งหลาย ติดตามห้อมล้อมเดินพราง พรมน้ำมนต์พราง จนรอบพระนคร มนุษย์ที่กำลังประสบภัยแต่ปีศาจ และโลกพอถูกหยดน้ำพุทธมนต์ที่พระเถระเจ้าพรหมเท่านั้นก็หายจากโรคภัย มีกำลังสดชื่น ติดตามแวดล้อมพระเถระเจ้า โห่ร้องแซ่ซ้องสาธุการดังสนั่น มวลภูตผีปีศาจที่เข้ามาเบียดเบียนมนุษย์ ครั้นได้ยินเสียงมนุษย์ก็สะดุ้ง ตกใจกลัว พากันเลี่ยงออก ที่ยังดื้อแอบหลบอยู่ตามแง้มฝาเรือนและประตูเมื่อถูกหยาดน้ำพระพุทธมนต์ของพระเถระเจ้า ก็เจ็บปวดแทบดับจิต ประดุจสุนัขถูกฟาดหลังด้วยแส้เหล็ก พากันเผ่นหนีอย่างไม่คิดชีวิต ด้วยความกลัวสยองก้าว ตั้งหน้าวิ่งหนีออกจากเมืองโดยไม่เหลียวหลัง ครั้นไปประดังแน่นยัดเยียดที่ประตูเมือง และเมื่อไม่สามารถจะทนรออยู่ได้ ก็พากันพังบานประตูหนีไปจนสิ้นเชิง ครั้นพระเถระเจ้าจาริกเจริญรัตนสูตร ประพรมน้ำมนต์รอบพระนครแล้ว ก็พามหาชนซึ่งติดตามมาเป็นอันมาก เข้าเฝ้าพระบรมศาสดาอย่างที่ประทับ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ทรงพระกรุณาประทานพระธรรมเทศนา ตั้งแต่เบื้องต้น จนประกาศจตุราริยสัจให้มหาชนชื่นชมโสมนัสปรีดา ปราโมทย์เกิดศรัทธากล้าหาญประกาศตนเป็นพุทธมามกะเป็นอันมาก พระบรมศาสดาทรงพระกรุณาประทานพระธรรมเทศนาอยู่ถึง7 วัน ครั้นทรงทราบว่าภัย3ประการสงบลงแล้ว และประชาชนมีความผาสุก ก็ทรงอำลาพระเจ้าลิจฉวี เสด็จพุทธดำเนินกลับพระนครราชคฤห์ ด้วยพระเกียรติยศซึ่งพระเจ้าลิจฉวีและมหาชนพร้อมกันจัดบูชาอย่างมโหฬาร แม้พระเจ้าพิมพิสารและข้าราชบริพาร ตลอดชาวพระนครราชคฤห์ ก็มีความยินดีพากันไปต้อนรับพระบรมศาสดา ริมฝั่งแม่น้ำคงคา ให้เสด็จกลับมาประทับณพระเวฬุวันมหาวิหาร สมดังมโนปณิธานที่ทรงตั้งไว้นั้นแล ขอท่านทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยอายุ วรรณะสุขะภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ โภคสมบัติ ปัญญาสมบัติ บริวารสมบัติ มีกิจการเจริญรุ่งเรือง เจริญด้วยลาภยศสรรเสริญ ร่มเย็นอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา ปรารถนาสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สำเร็จสมความปรารถนา ขอให้สำเร็จ ขอให้สำเร็จจงทุกประการเทอญ